สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องคนสานแหแหทำมือนะครับ วันนี้ก็เป็น สอนแหตอนที่ 3 แล้วนะครับ ก็เป็นการเตรียม ชุนนะครับสำหรับ จะเอามาใส่ด้ายไว้สานแหนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำจอมกันไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะครับ ไม้ไผ่นะครับ เป็นไม้ไผ่แห้งนะครับ ตัวนี้ เราจะเลือกไม้ไผ่แห้งที่มีผิวติดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เอาผิวมันเนี่ย ชุนเราจะหักง่ายนะครับ ความแข็งแรงของมันอยู่ที่ ผิวของมันนะครับสำหรับไม้ไผ่นะครับ อุปกรณ์เราก็ ง่ายๆครับ เราก็จะใช้คัตเตอร์ในการแกะนะครับ ส่วนดินสอกับไม้บรรทัดเดี๋ยวเอามาวัดระยะนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้นั่งทำเมื่อคืนนะครับ นั่งทำเมื่อคืน แต่อันนี้ผมจะเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ มือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะทำกีมนะครับ กีมไม้ไผ่เนี่ยเราทำเองเราจะสามารถใส่ด้ายได้เยอะกว่านะครับ ได้เยอะกว่า ที่เราไปซื้อชุนพลาสติกตามท้องตลาดนะครับ โอเคครับไปเริ่มกันเลยครับ นะครับ ไม้ไผ่เราก็ ผ่าออกมานะครับ แล้วเราก็ ให้มันมีความหนาประมาณ 2 มิลนะครับ ความหนาตรงนี้ประมาณ 2 มิล ก่อนอื่นเราก็มามาร์กจุดกันก่อนเลย วัดจากหัวนะครับลงมา 5 เซนนะครับ ติ๊กไว้ จาก 5 เซนลงมาถึง 9 เซนนะครับ ติ๊กไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็ขีดพาดขวางเลยนะครับ มาร์กจุดไว้นะครับ ก็ด้านตูดนะครับ วัดมาประมาณ เซนครึ่งนะครับ กะเอาครับประมาณ เซนครึ่งถึง 2 เซนแล้วแต่ ท่านใดชอบ ลึกหรือชอบตื้นนะครับ นี่ครับเรามาร์กจุดแล้วครับแล้วเราก็จะตีเส้นกลางนะครับ ตีเส้นกลางไว้ เส้นบนนี้ผมจะเอามาร์คจุดโค้งกันนะครับอาจเวลาแกะอาจจะเลยไปบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ พอเรามาร์คจุดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงครับสว่านครับ สว่านกับ ดอกสว่านประมาณ2 มิลนะครับดอก2 มิลนะครับเจาะ เดี๋ยวเราเจาะเลยเพื่อความง่ายในการแกะนะครับ ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึง แกะไปเลย กะระยะนะครับไม่ให้ไปชิดตามขอบมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือขอบนิดเดียว ให้ห่างประมาณสัก3 มิลนะครับจากขอบตรงนี้ หรือจะขยับเข้าไปมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าจะให้ดีนะครับต้องให้มันตรงกันด้วยนะครับรูล่างกับรูบน ส่วนด้านบนนี้ผมจะเจาะเพิ่มอีกรูนึงเพื่อการง่ายในการ แกะ เนี่ยครับเมื่อเราเจาะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านแหลมๆด้านบนนะครับ นี่ครับ อันนี้เวลาเราตัดตรงนี้มันจะง่ายขึ้น นี่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับขอให้เป็นใบมีดใหม่นะครับมันจะได้มีความคมนะครับ แล้วเราก็แกะลงมาตามนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ระมัดระวังมือด้วยนะครับ เมื่อคืนผมก็โดนไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ต้องค่อยๆแกะนะครับใจเย็นๆครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแกะไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ที่ผมเจาะเนี่ยไม่ใช่อะไรครับเวลาเรากรีดออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่เลยขึ้นมาข้างบนหรือไปข้างล่างครับมันจะได้ง่าย แล้วก็สะดวกเราด้วยครับ พลิกฝั่งมา สำหรับกีมแหตัวนี้ครับก็จะใช้สานแหตั้งแต่4 เซนนะครับ4 เซน5 เซนครับผม ถ้าอยากได้ตัวใหญ่แล้วก็ เพิ่มขนาดลงไป โอเคครับนี่ครับ ฝั่งแรกเราทะลุแล้วนะ นี่นะครับท่านผู้ชมฝั่งแรกเราทะลุแล้วนะครับ เหลืออีกฝั่งนี้ครับ นี่แหละครับถ้าเรา คัตเตอร์เราคมมันก็จะแกะง่ายหน่อย แนะนำนะครับต้องเป็นไม้ไผ่แห้งนะครับ ไม้ไผ่แห้งนะครับมีผิวครับติดผิวมันด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะหักนะครับ เวลาใช้งานถ้าไม่มีผิวของไม้ไผ่ติดอยู่ ค่อยๆกรีดครับ กรีดไปเรื่อยๆครับ ทะลุทั้งสองฝั่งแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทะลุทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการตกแต่งนะครับ ตกแต่งให้เป็นแบบนี้นะครับให้เป็นเหมือน ตัวนี้เลยนะครับ นี่ใกล้แล้วครับ เราก็มาตัดโค้งตรงนี้นะครับ ตอนทำนะครับระวังมือด้วยครับเพราะว่าคัตเตอร์เรามันคมแล้วครับ โอเคครับนี่ครับตัดโค้งครับ โค้งได้แล้วเนาะ เราก็มา ค่อยๆแต่งนะฮะ แต่งตรงไอ้ไส้กลางให้มันอ่อนๆนิดนึงนะฮะ เพื่อเวลาเรากดเราเอาด้ายสอดมันจะได้ ง่ายครับ แต่งเข็มในมันด้วยฮะ แล้วก็แต่งให้มันโอเค ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ตอนผมหัดแกะใหม่ๆก็ เสียไปหลายอันอยู่เหมือนกันกว่าจะออกมา ใช้ได้นะ งานแฮนด์เมดต้องอาศัยความ ใจเย็นนะ บางทีใจร้อนไปก็แกะเสียแกะเสีย ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ เราทำบ่อยทำคล่องเราก็จะทำไวขึ้นนะ นี่นะครับโอเคครับนี่เรียบร้อยแล้วครับใส่ โอเค ลบมุมมันหน่อย โอเคครับนี่ครับลองกดดูครับโอเคกดได้นิดๆครับไม่อ่อนมากนะครับ ไม่อ่อนมากไม่แข็งมากครับเข็มมัน เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาแกะด้านตูดนะครับ แต่ง ลบเสี้ยนลบคมมันหน่อยนะฮะ ผมลืมวัดหน้ากว้างของมันให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ครับหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณ1เซนครึ่ง เกือบ1เซนครึ่งนะ ผมอยู่ที่1เซนกับอีก3มิล ความยาวนะครับความยาวก็อยู่ที่24เซนครึ่ง24เซนครึ่ง ไปลุยกันต่อแต่งกันต่อ ลบคมมันนะฮะ ไม่ต้อง ลบคม มากนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บงานอีกทีตอนใช้กระดาษทรายขัดนะครับให้มันลื่นๆ นี่ครับไอ้ตรงนี้นะครับเราต้องเหลือไว้ใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้ามันเหลือนิดเดียวไปมันหักง่ายครับไอ้ตัวแขนมันนะครับข้างนอกนะครับส่วนไส้มันก็เอาพอประมาณนะครับเรากดดูนะครับ นี่ฮะถ้ามันขยับอย่างนี้โอเคพอใส่ได้ นี่ครับใส่ได้แหได้นะครับ ครับต่อมาครับด้านตูดนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะแกะให้มันเป็นแบบนี้นะครับ กดลงไปเลย กดมีดลงไปเลย นี่นะ แนะนำนะครับมือใหม่นะครับให้แกะทางด้านตูดก่อนนะครับเดี๋ยวหัวเรามาแต่งทีหลังนะฮะ เดี๋ยวพอแต่งหัวไปแล้วมาแกะตูดมันจะยาก กลัวหัวมันจะหัก <laughs> แล้วก็ค่อยๆแกะไปครับ ถ้าเราเห็นว่ามันลึกพอประมาณแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องถึงมากเราก็ได้นะ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมด้านตูดนะครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ต่อไปนะครับด้านหัวนะครับเราจะมาทำแบบนี้นะครับ ค่อยเรานะครับหัวนี่สำคัญเลย เนี่ยครับถ้าคัตเตอร์คมเราก็แกะง่ายครับไม่ต้องออกแรงเยอะ เราได้ความแหลมพอประมาณ เราได้ความแหลมพอประมาณครับค่อยๆครับ ตรงหัวนี้สำคัญนะครับ ค่อยๆมันบอบบางมาก ส่วนตรงหัวนี้จะเป็นแบบแหลมๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานวิธีการสานของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็จะใช้แบบแหลมๆแบบนี้นะครับไม่ต้องมีที่เกี่ยวแบบตัวนี้นะครับ แต่ผมใช้ แบบตัวเกี่ยวนะครับ เพราะมันใช้ได้สองแบบเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาทำตรงที่เกี่ยวนะครับ ตอนทำตรงที่เกี่ยวนะครับต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆครับ ค่อยๆมาร์กนะครับ เดี๋ยวมันจะขาด ตรงนี้ต้องใช้ความคมของคัตเตอร์ เอาความคมใหม่เอาความคมใหม่ดีกว่า อย่าเลยนะ โอเค ค่อยๆมาร์คครับ ค่อยๆความลึกพอประมาณครับพอเกี่ยวได้ติดนะครับ ลึกเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ตื้นเกินไปก็ไม่ดีครับเป็นอุปสรรคในการสานครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ความลึกพอประมาณแล้วครับ ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตกแต่งนะ อย่าให้เลยไปโดน ตรงที่เรามาร์กไว้นะ ที่เราทำขอเกี่ยวนี่โอเค ค่อยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ กีมแหของเราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอากระดาษทรายมาขัดกันนะครับ เพื่อลบความคมนะครับตามเหลี่ยมนะครับแล้วก็เสี้ยนของมันนะครับเพื่อจะไม่ให้ด้าย ไปเกี่ยวหรือไปติดตอนเราสานนะครับมันจะได้คล่องมือ เบอร์ 0เลยครับ มาขัดกันเลย ตัดกัน มา ขัดกันเลย นะฮะ ขัด ลบเหลี่ยมมันก่อน ขัดเบาๆนะครับไม่ต้องไป เน้นแรงมากนะ ลงหัวนี่ต้องขัดเรียบเป็นพิเศษหน่อย เราก็ต้องใช้อาศัยความลื่นของ ตัวเนื้อไม้ ในการ สานแหนะเพราะตัวนี้จะเป็นจุดที่สัมผัส ได้นะเนี่ย นี่เราต้องขัดนะครับอย่าให้มีรอยหรือมีเสี้ยนมีอะไรนะครับมันจะไปเกี่ยวด้ายเรานะครับ ด้ายเราก็จะฟูจะขาดนะครับแล้วก็จะติดขัด แบบมันไม่คล่องมือครับเวลาสาน เน้นนะครับตรงนี้เน้นเน้นเน้นหน่อย ให้เรียบเรียบ ต่อมาเราก็ขัด ในร่อง นี้นะครับลบเหลี่ยมหน่อย เพราะเวลาเราใส่ด้ายจะได้ใส่ง่าย ไม่ต้องขัดถึงก็ให้มันกลมนะครับขัดแค่ลบรอยเสี้ยนรอย อันนี้มันเฉยๆนะครับรอยเหลี่ยมมันนะครับ เวลาขัดตรงนี้นะครับให้ระวัง เนี่ยครับเข็มตรงกลางด้วยนะครับให้มันมี ผิวของ ไม้ไผ่ด้วยนะครับตรงนี้ต้องเหลือผิวไว้ด้วยนะครับถ้าไม่เหลือผิวนะครับเวลากดใส่ได้นะครับมันจะหักนะครับ ผิวความเหนียวของมันอยู่ที่ผิวนะครับไม้ไผ่นะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่นะครับด้านบนเข็ม ขัดเรียบร้อยแล้วโอเคครับ ต่อมานะครับขัดด้านตูดมัน โอเคเรียบร้อยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ชุนสำหรับใส่ด้ายสานแหนะครับนี่ครับชุนไม้ไผ่ทำเองนะครับ เราก็จะมีไว้ใช้งานนะครับทำเอง อยากได้สั้นยาว ใหญ่หนาแบบไหนนะครับแกะได้ตามสบายเลยนะครับแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับความหนาของมันนะครับ ยิ่งหนายิ่งดีนะครับเพราะเวลาเรา จับสานเนี่ยมันจะได้ไม่หักง่ายนะครับ ความหนาของผมก็อยู่ที่3 มิลพอดีแหละครับ ถ้าบางไปมันก็จะหักง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับบางท่านก็จะเอาให้มันตรงกับตา ข้อของไม้ไผ่ครับแล้วแต่ครับอย่างของผมใช้นี่ ผมใช้ไม้หนาหน่อยครับไม่จำเป็นต้องให้ตรงข้อก็ได้ ส่วนด้านหัวนี่ก็ ไม่ต้องตรงข้อก็ได้ครับเพราะผมเน้นให้มันหนาครับ เพราะบางที ตรงข้อ ของไม้ไผ่มันแกะยากครับ แกะยากนิดนึงมันแข็ง แต่เวลาถ้ามันตรงหัวเนี่ย ตรงนี้มันจะบินง่ายนะ บินไปแล้วเราก็ต้องทำตัวเกี่ยวใหม่ตรงนี้ขัดมาหน่อย มือเบาหน่อย โอเคครับเรียบร้อยครับ สำหรับกีมไม้ไผ่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับมือใหม่นะครับที่อยาก สานแหเป็นนะครับ นอกจากจะสานแหเป็นเราต้องเรียนรู้การทำอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับ เนี่ยครับ ท้ายนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ชมจนจบคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสอน สานแหและเทคนิคต่างๆต่อไปนะครับ ยังไงผมก็ขอตัวก่อนนะครับนี่ครับจะไปขัด ไอ้ที่เหลือนะครับ ให้มันสวยงามนะครับจะได้ใช้อย่าง ลื่นมือนะครับ สวัสดีครับ